หัวหน้าส่วนราชการเพื่อนร่วมงานและชาวบ้านเดินทางไปร่วมไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของนายสุรสิทธิ์สัจจาบุญยฤทธิ์เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเทศบาลดอยแก้วที่วัดท่าต้นแหนน หลังจากที่นายสุรสิทธิ์เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บ 14 คนจากอุบัติเหตุรถเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าตกเขาขณะเดินทางไปดับไฟป่าทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสกระดูกคอหักทับเส้นประสาทถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์ก่อนจะเสียชีวิตลงเมื่อวานนี้ค่ะ แม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่านายสุรสิทธิ์เป็นเสาหลักของครอบครัวมีลูก2คนลูกคนโตเป็นคนพิการไม่สามารถดูแลตัวเองได้อีกคนยังเล็กอยู่ค่ะอายุแค่ขวบ2เดือนเท่านั้น
เลี้ยงหลานไปเป็นวันๆแล้วก็ กับเมียเพิ่นก็จะไปซอกหาจ้างพ้องถ้าเพิ่นจ้าง อืม
เพราะว่าแต่เดิมทีก็เป็นแม่บ้านนี้
เจ้า
เลี้ยงลูกเนาะ
เลี้ยงลูกเพราะลูกว่าแกต้องรับภาระเลี้ยงลูกสองคนเนี่ย เพราะพ่อตาแม่ยายตะพุ่นเพิ่นก็แก่ละอายุ70ปลายละ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าเบื้องต้นการเยียวยาและการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตที่สามารถรับได้ทันทีก็จะมีทั้งหมด 6 ประเภทนะคะรวมเงินช่วยเหลือประมาณ 1,480,000 บาทและอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเพิ่มเติมอีก1หมวดค่ะ
ก็จะมีสิทธิ์ที่เขาได้รับ นะครับ หลายช่องทาง นะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นเรื่องของเงินทดแทนตามพระราชบัญญัติเงินทดแทนนะกองทุนเงินทดแทนเนี่ย ก็จะจ่ายให้ 7,000 บาทต่อเดือน 120 เดือน ก็รวมแล้วก็ 800,000 กว่าบาทได้นะครับเป็นเวลา 10 ปีนะฮะต่อเนื่องเลยให้กับทายาท แล้วก็จะมีเงินของประกันสังคมเป็นค่าทำศพ นะครับ 50,000 บาท อันนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่งเงินสำคัญนะครับที่จะช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ
นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แสดงความอาลัยต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะมีการสั่งการให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดจัดพิธีศพให้อย่างสมเกียรติแล้วก็ดูแลในเรื่องของเบี้ยประกันต่างๆให้กับครอบครัวให้ได้รับการเยียวยาตามกฎหมายและให้ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าไปดูแลสภาพจิตใจของภรรยาและลูกนอกจากนี้ยังให้เร่งตรวจสอบรถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยค่ะ